ตรีครับครั้งที่แล้วเราคุยกันไปแล้วถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเราทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้เพื่อจะไม่ผิดพลาดซ้ำอีก ในช่วงที่ผ่านมาเองจากประสบการณ์ในแวดวงของการเงินการลงทุนของคุณมนตรีเองเนี่ยเราประเมินดูแล้วนักลงทุนในบ้านเราเองเนี่ยที่มีการพลาดพลั้งพลาดท่าเสียทีไปในวิกฤตต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับคุณมนตรีฮะ
คือจริงๆก็เป็นหลักการลงทุนนะครับว่า
ครับ
จุดอ่อนของนักลงทุนรายย่อยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผมคิดว่าเรื่องแรกนักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้ศึกษาข้อมูลบริษัท
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำของเราก็คือว่าให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
อืม ครับ ครับ
แต่ก่อนนี้เนี่ยต้องเป็นลูกค้ารายใหญ่ถึงจะได้ไปอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์แล้วเขาก็จะเชิญคนที่ดูแลงานวิจัยเนี่ยมานำเสนอข้อมูลให้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
ฮะ อืม ครับ อืม
เราสามารถที่จะให้ฝ่ายวิจัยเนี่ยนำเสนอข้อมูลอย่างของเราก็มีอินเทอร์เน็ตทีวี
ครับ
แล้วก็นำเสนอไปถึงบ้านท่านได้เลย
ครับผม
ท่านเปิดอินเทอร์เน็ตท่านสามารถดูได้เลยทุกเช้านะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารแต่ก่อนนี้นักลงทุนบางคนประเภทไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม ครับ ใช่ครับ
เห็นว่าอาหารทะเลดี
อืม
ยังซื้อหุ้นบ้านปูเลยนะครับ <laughs> คือ
เพราะว่าด้วยชื่อหุ้นด้วย
คือจริงๆแล้ว นึกว่าบ้านปูเนี่ยทำปูทำปลา
อ่า อืม อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็กลายเป็นโชคดีเพราะว่าบ้านปูทำถ่านหิน
ครับ อืม
นะครับและถ่านหินดีมากแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เราก็ต้องเข้าใจ
ครับ อืม
บางครั้งเนี่ยได้ยินว่าหุ้นนี้จะขึ้นหุ้นนั้นจะขึ้น
ครับ
หุ้นก็ไม่รู้จักกิจการก็ไม่รู้จัก
อืม ครับ
ฟังข่าวลือแค่ว่า เจ้าภาพจะเล่น
ฮะ
ต้องเรียนตรงๆถ้าไปเล่นตามเจ้าภาพเนี่ย
ฮะ
ประเด็นก็คือว่าไม่ค่อยเห็นใครแล้วครับมาแจกเงิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเป็นเหยื่อซะมากกว่า
ครับ
ก็อยากแนะนำว่าคงต้องดูหุ้นที่ดีเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานและเป็นหุ้นที่เราพอรู้จักนะครับประการที่สองก็คือว่า
ครับ ครับผม
หลายๆครั้งเนี่ยจะมีอาการที่ว่า ต้องรอหุ้นขึ้นจนมั่นใจแล้วค่อยเข้า
อ่ากำลังเขียว
แล้วก็หาคือแบบบางที
อ่า
อย่างดัชนีเคยขึ้นไป
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเก้าร้อยก็ไม่เชื่อ
ครับ
หนึ่พันหนึ่งร้อย
อ่า
ก็ไม่เชื่อก็ไปเชื่อ
ครับ
หนึ่พันหนึ่งร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามักจะไปซื้อตอนแพงแล้วเพราะเรามองแต่ย้อนหลัง
ครับ อืม ครับ
นะครับก็อาการนี้อาจจะร้อยเรียงได้ว่า ต้องรอหุ้นขึ้น จนถึงใจแล้วค่อยเข้า
ครับ
แล้วก็เวลาลงมาเนี่ยก็รอหุ้นเน่าจนเศร้าใจแล้วค่อยขายนะครับซึ่ง
ฮะ
ทั้งสองอาการนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เป็นจุดอ่อนนะครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องเข้าใจด้วยว่าหุ้นมันจะดีมันจะไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับว่ามันเคยดีมาหรือเปล่า
ครับ
เวลาเคยดีมาเยอะๆหุ้นมันจะแพงแล้ว
อืมอืม
นะครับมันอยู่ที่ว่าตัวการประเมินค่า
ครับ
หรือ วิธีดูง่ายๆคือดูตัวที่เราเรียกว่า พี อี ratio
ครับ
นะครับตอนที่ดัชนี หนึ่พันหนึ่งร้อย กว่า พี อี ratio อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสอง เท่าสิบสอง
ครับ
เท่าเศษ วันนี้ดัชนีลงมาแถวๆเก้าร้อยกว่า
ครับ
ตัว พี อี ratio ก็อาจจะกลับมาอยู่แถวๆประมาณสิบเท่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า นักลงทุนให้ศึกษาว่าเออตอนนี้ระดับราคาอยู่ในระดับที่
อืม
ถูกแล้วก็เข้า
ครับ
นะครับบางครั้งคนตกใจนั่นแหละเป็นเวลาที่ดีที่จะเป็นโอกาสในการลงทุนนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ประการที่สามก็คือว่าต้องรู้จักลงทุนกระจาย
ครับผม
นะครับหลายๆหุ้นหลายๆ sector
อืม
ถ้าเผื่อเราไปลงทุนเนี่ยบางครั้งจุดอ่อนนักลงทุนเนี่ยโอ้ ก็ได้รับคำสอนนะให้กระจายปรากฏไปดูหุ้นสิบหุ้นเนี่ยอสังหาหมดเลยนะครับในยุควิกฤต
ครับ ฮะ อืม
ลูกโป่งจะแตกนะฮะหรือว่าจะบางคนก็หลักทรัพย์หมดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่กระจายความเสี่ยง
ครับ ฮะ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักกระจายหรือว่า
อืม
ถ้าเผื่อว่าเงินน้อยแล้วไม่รู้จักกระจายยังไง
ครับ
ก็ลงกองทุนประเภท อี ที เอฟ ก็ได้เช่น ทีเด็กซ์
อืม
หรือกองทุนอื่นๆนะครับตรงนี้ก็จะเอาเงินตรงนี้ไปกระจายในหุ้นดีๆนะครับ
ครับ อืม
ประการที่สี่ก็คือว่าให้ลงในระยะเวลาที่นานพอ
ครับ
นะครับผมมักจะเปรียบเทียบนะครับถ้าเราลงปีเดียวเนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่ามันจะได้ลงในปีที่ดีหรือปีที่ไม่ดี
ฮะ ครับ
ตลาดหุ้นเนี่ยปีที่ดีมันวิ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
ตลาดปีที่ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส
อืม
แต่ในทุกประเทศทั่วโลกถ้าลงยาวๆ
ครับ
เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก็พิสูจน์กันว่าความเสี่ยงเหล่านี้มันจะลดลงนะครับแล้วผลตอบแทนเนี่ยเป็น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ก็พบว่าต่างกับการฝากเงินธนาคารเยอะ
ครับผม
วันก่อนผมไปสอนหนังสือก็ได้จับตาดูว่าการลงทุนประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง ปีเนี่ยลงทุนในหุ้นได้ผลตอบแทนเฉลี่ยสัก
ครับ
สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ครับ
จากเงินตั้งต้นล้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นประมาณสักสองล้านสี่
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าไปเอาเงินไปฝากธนาคารอาจจะได้แค่ล้านสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะเวลาสัก
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง ปีเนี่ยมันต่างกันเป็นล้านเลย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมาลงทุนในหุ้น
อืม
โดยที่เข้าใจว่านักลงทุนก็จะกลัวความเสี่ยงและเราก็จะสอนให้ระวังความเสี่ยงนะครับแต่ว่าการทอยลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันย่อมขึ้นหนึ่งก็ได้ขึ้นหกก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเราทอยสิบลูกแล้วเอาสิบลูกนั้นมาเฉลี่ยกัน
อืม ครับ
มันจะอยู่ระหว่างสามกับสี่นะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำจึงเป็นว่า
อืม ครับ
ถ้าใครที่อายุน้อยๆอาจจะสัก สามสิบ สี่สิบ
ครับ
ลงเพื่อเกษียณเนี่ย
อืม
ลงหุ้นเต็มที่ไปเลย
ครับ
นะครับในขณะที่ถ้าคนอายุเยอะแล้วอาจจะสัก ห้าสิบห้า หกสิบ
ฮะ
นะครับก็เปลี่ยนมาลงเป็นพันธบัตรมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาประสบความสำเร็จเขาลงทุนตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เขาบ่นคือเขาลงทุนเรียกว่าช้าเกินไปเขาอยากลงเร็วกว่านั้น
อืม สิบเอ็ดขวบยังช้าไปนะฮะ
นะครับครับผมอีกคำแนะนำสุดท้ายก็คือว่าให้รู้จักลงทุนแต่ละเดือน
ครับ ครับ
มีวินัย
อืม
แล้วก็ลงเป็นเม็ดเงินเท่าๆกัน
ครับ
เพราะว่าทำเช่นนี้เนี่ยเวลาหุ้นแพงเราจะได้หุ้นแพงที่จำนวนน้อย
ครับ
แต่หุ้นถูกเนี่ยเราจะได้จำนวนมากกว่า
ก็มาถัวเฉลี่ยกันไป
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเฉลี่ยนั้นหุ้นที่ราคาถูกจะเป็นตัวที่หนักกว่าเพราะว่าจะมีจำนวนมากกว่า
ครับ อืม
ก็ก็จะช่วยให้ต้นทุนของเราถูกแล้วก็เหมาะกับการลงทุนระยะยาว
ครับผม